สวัสดีเพื่อนๆคาวบอยทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาทำภารกิจ ที่อยู่ป่าโซไซเปสนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกชื่อป่าถูกหรือเปล่า นี่ก็เป็นของที่ผมเก็บมาตั้งแต่ อยู่ป่าใต้นะครับ ที่ทำภารกิจมา ก็ มาเดินทำภารกิจกันเลยนะครับ คลิปมันก็น่าจะยาว ใครที่ดูตอน กินข้าวตอนนอนนี่ ก็ดีนะครับ มันได้เรื่อยๆ มันดูได้ตลอด โจรมันหายตัวได้นะครับ โจรมันหายตัวได้นะครับ ชุดมันล่องหนนะครับ มันเป็นเพื่อนกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะ มันมีผ้าคลุมล่องหนนะครับ ผมนี่ไม่กล้าสู้เลย ตรงนี้จะเป็นป่านะที่แบบ ให้พวก เหมือนเป็นจุดบอดนะครับ ในแมป เราจะไม่สามารถเห็นได้ในแมปนะครับ ไม่สามารถเห็นโจรได้ในแมปนะ นี่ก็เป็นแม่น้ำ ก็จะสโลว์หน่อยเวลาเรา เดิน ที่นี่เขามีชุมนุมอะไรกันครับเนี่ย เป็นการพูดคุยกันนะครับ ไม่รู้ว่า มี ภารกิจอะไรกัน มียุงนะครับ ค้นหาแล้วก็กำจัดรังของยุงนะครับ ขโมยกล่องไว้ก่อน เป็นที่ไล่ยุงนะ เรามาแบ่งทีมกันดีกว่า นักแม่นปืนนี่ยิงแรงนะครับ เวลก็ 90 95 โจรถือว่า ปืนดีเอาเรื่องเลยนะ ดาเมจปืนนี่คือแรงมาก การทำสีของน้ำนี่เหมือนกับ คลองประเทศไทยเลย ถือว่าสวยมากนะครับ หมายถึงว่าสวยนี่คือสีน้ำในเกมนะครับ ไม่ใช่ของประเทศเรา อันนี้คือจระเข้นะครับ แล้วก็ยุงไล่มาแล้ว หนีก่อนครับ หนีก่อน เปลี่ยนไปเอาไอ้กระบองไล่ ที่มันมีควัน ถ้ามียุงแบบนี้จริงๆในประเทศนี่คือน่ากลัวเนาะ ไล่กันเป็นฝูงอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนปืนครับ ขอปลอดภัยตัวเองไว้ก่อน เพราะว่ามาใหม่ยังเป็น อะไรอะมือใหม่อยู่ ว่าจะตัดต้นไอ้ต้นไม้ที่มันเลเวล5นะต้นไซเปสนะครับ ตัดไว้ไปทำของเพราะว่า ต้นมันหายากมาก ถ้ายังไม่มีเรือนี่ก็คือหายากนั่นไง มันไม่น่าใช่ผ้าคลุมแล้วแหละ มันน่าจะเป็นผ้าห่มร่องหนแล้วแหละมากันขนาดเนี้ย กางเกงก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้จระเข้กัดช่วยก็ กัดไปแค่ damage แค่100เอง ปืนถ้าปืนไม่แรง ก็มาฟาร์มได้นะครับแต่อาจจะ โดนโจรยิง ไปเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าโจรมันอึดมาก แล้วที่อึดกว่าโจรก็คือ ไอ้ MVP ของแมปก็คือ หมีดำลุยเซียนานี่แหละครับ หมีหลุยหมีลุย วิ่งก็ไวนะครับ เลือดก็เยอะตบก็แรงนะครับ ขนาดใส่ชุดอยู่นี่คือ เกือบ400นะครับ แต่ก็ได้ของดีได้เยอะเหมือนกันนะครับ สำหรับฟาร์มทำชุดเลเวล5เปิดมาก็ได้ของ ก็ดีอยู่นะครับแต่ ขี้เกียจทำฐานแล้วก็ เผาเพื่อทำดินปืนนะครับ บอทนะอันนี้คือบอท ก็เก็บของที่จำเป็น อันไหนไม่จำเป็นก็กิน ก็วิ่งดูของนะว่า มันจะมีพวก อะไรอะ ที่ไว้ทำผ้านะครับ ที่ไว้ผลิตผ้ามันจะเป็นดอกไม้แล้วก็จะมีเมล็ดให้ไปปลูก ผมลืมแล้วอะ พวกไอ้ต้นเนี้ย ต้นป่าน เก็บไว้ไปทำผ้าแดงได้นะ นี่ก็คือเสือดำนะครับ มาดูเสือกับ จระเข้กัดกัน จระเข้เรา ทำไมจระเข้เรามันมีเกาะ ไอ้นี่ก็ยืนยิงฟรีอ่ะ โจดูดิ ยิงแบบเสื้อแตกไปเลย จระเข้มันมีเกราะนะครับ จากที่ดูเมื่อกี้จระเข้มีเกราะ งับเสือดำเรียบร้อย การวิ่งนี่ก็คือ หนีเขามาแล้วยังมาเจอแก๊งนี้ แก๊งนี้นี่ก็คือตีแรงอยู่นะ เป็นแก๊งที่โหดเอาเรื่องนะครับ ฟักทองก็ได้แค่3ลูกเองนะ ไอ้เนี่ย ไม่เคยได้เกินนี้เลย นี่คือถ้าไม่ได้พกปืนโซฟิลมานี่ก็น่าจะ อยู่ยากนะครับ น่าจะเปลืองปั๊ม เสื้อผมก็แตกไปแล้ว หมี เจอหมีอีกแล้ว ถ้าไม่ใช่ปืนคลินี่ยิงแล้วไม่ติดคลินี่คือตายยากนะ เปลืองกระสุนด้วยนะครับ เผาทิ้ง ครบหรือยัง เผาครบแล้วหรือยัง ภารกิจ สำเร็จแล้ว วิ่งมาดูก่อน มาทำอะไรกันที่เนี่ย วิ่งผิดนะครับเมื่อกี้วิ่งเผลอวิ่งออกไปข้างนอก ภารกิจยังไม่สำเร็จเราก็ไปหากันอีกหนึ่งรังนะครับ จระเข้ เพื่อนเราเมื่อกี้ เขาว่ากันว่าหนังจระเข้ที่หากันยากมากนะ ไม่รู้ว่าหายากจริงไหม มันก็น่าจะแล้วแต่ดวง แต่เกมนี้จริงๆมันก็ดวงมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เกมมันเกลืออยู่แล้วนะ แต่มันดีนะครับ คือเวลาเรายิงโจรเรายิงอะไรเนี่ย เราจะได้ผ้าสีแดงแล้วก็ได้หนังเลเวล5นะครับ มันก็จะเป็นเลเวลสูงสุด เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเก็บพวก ต้นปาล์มเก็บพวก อะไรเงี้ย เพื่อไปทำผ้าแดงแล้วก็ ทำเชือกนะครับ ไว้สร้างรองเท้าอะไรเงี้ย หรือว่าผ้าที่เอาไว้ สร้างพวกเสื้อผ้านะครับ ผ้าสีแดง ทำชุดนายอำเภอ ทำม้วนผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่จำเป็นต้อง มาเก็บ พวก ผ้าป่านไปนะครับ พวกเมล็ดพวกอะไร เราสามารถยิงโจรแล้วสุ่ม drop ได้เลย ก็จะสบายไปมาก สบายมากขึ้นนะ แต่ก็ ต้องมาฟาร์มบ่อยๆ ไม่งั้นก็ไม่มีเหมือนเดิม นี่ไงหนังจระเข้ หนังจระเข้ บ้านใครเรียกแขนี่ก็คือ มันไม่ใช่คนไทยนะครับ คนอีสานนะครับ เก็บ ของเวล5เยอะมากนะ ที่แมปพวกเนี้ย เพราะว่ามันน่าจะเป็นแมป end game แล้ว แมป end game ก็คือ น่าจะ ของอะไรเงี้ย น่าจะแบบสุดที่สุดแล้วในเกมนะครับ ก็น่าจะรออัปเดตอีกก็น่าจะอีก หลายเดือนหลายปีนะครับ แมปมันยังเปิดกันไม่หมดนะครับ มันน่าจะมีแมป ที่เป็น ฝั่งด้านบนอะใกล้ๆกับไอ้แมปหิมะด้านขวา มันน่าจะมีเชื่อมทางเชื่อมของรางรถไฟไปต่อนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร ไปส่ง quest ได้ครับ